ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสดยามเช้านะครับวันนี้เช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผมก็มาแทนคุณไพศาล มังกรไชยาอีกหนึ่งวันนะครับเรื่องราวการประชุมกันนะครับระหว่างทรอยก้านะครับแล้วก็กรีซเมื่อคืนนี้ก็จริงๆแล้วเขาบอกว่านะครับมีทั้งสร้างความ ผิดหวังแล้วก็บอกว่าแหมก็เป็นไปตามที่มีการคาดการณ์กันไว้นะครับเพราะเมื่อคืนนี้นะครับการประชุมระหว่างรัฐมนตรีคลังของกรีซและยูโรโซนก็สิ้นสุดลงโดยที่ไม่มีการทำข้อตกลงใดๆเกี่ยวกับประเด็นหนี้ของกรีซเลยนะครับทั้งนี้นั้นหลังจากกรีซปฏิเสธร่างแถลงการของยูโรกรุ๊ปที่ระบุให้มีการขยายระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือของกรีซออกไปอีกหกเดือนนะครับอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นะครับก็อเล็กซิสซิปราสนะครับนายกของกรีซเนี่ยต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงมาตรการรัดเข็มขัดตามโครงการเงินกู้เดิมของกรีซนะครับก็มูลค่า สองแสนสี่หมื่น ล้านยูโรนั่นแหละครับเขาบอกจริงๆแล้วนะครับการเข้าสู่โครงการรัดเข็มขัดเนี่ยก็ส่งผลทำให้ กรีซเนี่ยเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจนะครับดำเนินการมาหลายปีเนี่ยก็ยังไม่เห็นจะฟื้นเลยอะไรประมาณนั้นนะครับขณะที่บรรดารัฐมนตรีคลังของยูโรโซนนะครับสิบแปดชาติเนี่ยนำโดยเยอรมนีก็ยืนยันชัดเจนนะครับก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามเนี่ยจะต้องเป็นไปภายใต้กรอบการตกลงเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามณขณะนี้ดูเหมือนว่าทั้งยูโรโซนนะครับแล้วก็ทางกรีซเองเนี่ยก็ต้องการที่จะให้ปัญหานี้นะครับบรรลุเป้าหมายนะครับที่กำหนดไว้ก็คือว่า บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับก็เลยให้เวลาอีกสองวันนะครับนี่ก็ส่งผลต่อตลาดหุ้นพอสมควรเลยทีเดียวแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดทำการนะครับเนื่อง จากนะครับเป็นวันประธานาธิบดีเขาก็หยุดหนึ่งวันนะครับขณะที่ตลาดหุ้นสำคัญในยุโรปนะครับที่คนไทยนิยมนะครับดูกันก็นิยมติดตามกันนั่นก็คือฟุตซี่ร้อยของลอนดอนแล้วก็ ดี เอ็กซ์ ของเยอรมนีรวมทั้ง ซี ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสนะครับก็ปรับตัวลดลงทั้งสามตลาดเลยนะครับเหตุผลก็ไม่มีอะไรมากก็คือเป็นประเด็นที่เกิดจากนะครับการที่กรีซเนี่ยปฏิเสธนะครับการยอมรับแถลงการของทางกลุ่มยูโรเขานะครับก็แน่นอนเรียกร้องให้นะครับกรีซเนี่ยขยายเวลารับความช่วยเหลือออกไปนะครับเมื่อวานนี้ส่งผลทำให้นะครับหุ้นกลุ่มการเงินนะครับของกรีซเนี่ยร่วงลงอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นอารมณ์ของตลาดหุ้นยุโรปนะครับแล้วก็มากันที่เอเชียเช้าวันนี้ตลาดเอเชียนะครับก็เข้าใจว่าคงจะรับข่าวนะครับ การประชุมนะครับระหว่างรัฐมนตรีคลังของกรีซแล้วก็ในกลุ่มยูโรนะครับยูโรโซนเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็เลยมีการปรับตัวนะครับลดลงไปนิเกอินะครับเวลา เก้านาฬิกาลดลงไปนะครับ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงนิดหน่อยนะครับฮั่งเส็งสเตรทไทม์แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับก็ลดลงนิดหน่อยส่วนที่บวกขึ้นไปก็คือเซี่ยงไฮ้นะครับเซี่ยงไฮ้นี่น่าสนใจนะครับว่าจริงๆแล้วจีนได้มีการประกาศตัวเลขนะครับบ้านใหม่ในเดือนมกราคมเนี่ยก็ปรากฏว่าราคาลดลงไปประมาณสัก ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเซี่ยงไฮ้ก็บวกได้น่าจะมีปัจจัยเข้ามาส่วนจาการ์ตาของอินโดนีเซียก็ปิดบวกนะครับ สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับมาดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็ปิดบวกไปได้ สามจุดสองแปด จุดนะครับโดยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดจุดศูนย์สี่ จุดนะครับก็สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้มาหลายวันแล้วนะครับ ในท้ายที่สุดอ๋อประทานโทษนะเมื่อวานนี้ลบไปนะครับลบไป เจ็ดจุดแปดห้า จุดแต่ว่าจุดสูงสุดเมื่อวานนี้บวกไป สามจุดสองแปด นะครับปัจจัยนะครับก็บอกเมื่อวานนี้แกว่งตัวแคบๆนะครับปรับตัวลดลงในช่วงท้ายตลาดแต่ก็ยังดีนะครับที่ไม่ได้ปิดในจุดต่ำสุดของวันนะครับไม่มีปัจจัยใหม่เลย จี ดี พี ปี ห้าเจ็ด ออกมาก็ต่ำกว่าคาดการณ์เล็กน้อยนะครับก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับส่วนวันนี้นะครับเรื่องราวของตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรแล้วก็แนวโน้มรวมทั้งทิศทางนะครับจะไปทางไหนหุ้นตัวไหนกลุ่มใดที่น่าสนใจบ้างนะครับคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์อยู่ในสายพร้อมพูดคุยกันแล้วสวัสดีครับคุณสุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณณรงค์สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
ครับตามความเห็นคุณสุเชษฐ์แล้วเมื่อคืนนี้นะครับรัฐมนตรีคลังของกรีซกับกลุ่มยูโรเป็นยังไงบ้างครับคุยกันเป็นไปตามคาดไหมฮะ
ครับก็ โดยปกติแล้วก็คิดว่าคงจะมีลักษณะการประนีประนอมนะครับแล้วก็
ครับ
ลักษณะคงต้องทอดระยะเวลาออกไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางไทยพาณิชย์เองก็มองถึงว่าปัจจัยตัวนี้ในการเจรจาของจีนเนี่ย แน่นอนว่าข้อสรุปไม่มีเนี่ยแต่แนวโน้มระยะกลางออกไปเนี่ย
ครับ
ก็ยังเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไปกำหนดกลยุทธ์สำหรับการลงทุนว่า
อืม
ถ้าตลาดอ่อนตัวเนี่ยเป็นโอกาสของการซื้อนะครับโดยให้จุดรับที่สำคัญของดัชนีเนี่ย
อืม
ที่หนึ่งห้าเก้าศูนย์
ครับ
ในขณะที่ถ้าตลาด สามารถยืนเหนือแข็งแกร่งขึ้นไปที่ระดับหนึ่งหกสองศูนย์ได้เนี่ย
อืม
ตลาดก็ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์แล้วก็จะเป็นการกลับมาของเม็ดเงินต่างชาติที่กลับเข้าสู่ในตลาดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแนวโน้ม ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วระยะกลางขึ้นไปทดสอบที่ระดับบริเวณหนึ่งหกห้าศูนย์เนี่ยตรงนั้นค่อยมาพิจารณาอีกที วันนี้ในแง่ของตลาดโดยภาพใหญ่จากไม่ว่าจะเป็นในเอเชียเองในต่างประเทศเองนะครับก็เป็นลักษณะทรงลงตัวเพราะฉะนั้นเล่นกรอบจุดรับไปดีกว่านะครับที่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ลงมาจนถึงหนึ่งห้าเก้าศูนย์นั้นเป็นจุดรับที่ค่อนข้างแข็งแรงครับ
ครับ อืม อืม ครับ
วันนี้ทางไทยพาณิชย์เอาหุ้นเมเจอร์
อืม
นะครับซีนีเพล็กซ์เอามาหาเรียนพิจารณาแม้ว่าผลการงานออกมาคราวนี้เนี่ยจะมีรายได้ค่าโฆษณาต่ำเนี่ยแต่ประเด็นของระดับราคาหุ้นเนี่ยนะครับวางไว้ที่ตำแหน่งราคาสามสิบห้าบาทธุรกิจลง
อืม
โรงภาพยนตร์ที่เป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยยังมีการเติบโตอยู่ครับธุรกิจอาหารยังเติบโตเพราะฉะนั้นทางไทยพาณิชย์มองว่าตัวของเมเจอร์
ครับ อืม
มีแนวโน้มที่จะมีการปรับในทางที่เพิ่มขึ้นในปีห้าแปดแล้วครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีของ
อืม
ธุรกิจโรงภาพยนตร์ครับเพราะฉะนั้นปีนี้จะทำให้เมเจอร์มีลักษณะปรับในทางที่เพิ่มขึ้นซื้อเมเจอร์ครับระดับราคาสามสิบบาทนะครับราคาเป้าหมายสามสิบสามบาทไม่ขายนะครับซื้อหรือถือครับผม
ครับ ไม่ขาย ซื้อนะครับเอาละครับกลับมาที่ปัจจัยโดยรวมของตลาดหุ้นบ้านเรา
ครับ ครับ
ในสัปดาห์นี้ครับปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกนี่ตรงไหนแรงกว่ากันครับคุณสุเชษฐ์ครับ
เอ่อขณะนี้เนี่ยอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นปัจจัยภายในเนี่ยอย่าลืมว่าในตลาด
อืม
นี้เนี่ยในสัปดาห์นี้สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า
อืม
ยี่สิบเนี่ยจะเป็นช่วงจีนนะครับเพราะฉะนั้นตลาดหลายตลาดจะปิดนะครับพอตลาดปิดแล้วก็ระมัดระวังตลาดจะซึมปัจจัยภายนอกหมดไปแล้วฮะหรือคราวนี้ก็เหลือตรุษจีนละนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอาทิตย์หน้าแล้วฮะผลการทำงานบริษัทจดทะเบียนที่จะเข้าสู่งวดปีนะครับซึ่งจะออกวันสุดท้ายวันที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นปัจจัย
ครับ ครับ อืม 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 ครับ อืม
ผลักดันตลาดขึ้นไปครับแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ dividend yield ของตัวหุ้นนะที่จะประกาศจ่ายเดือนมีนาครับพวกนี้จะเป็นตัวผลักดันตลาดขึ้นไป
โอ้ครับ
test ที่ระดับหนึ่งหกห้าศูนย์เพราะนั้นกลยุทธ์ของทางไทยพาณิชย์ถึงได้เรียนให้ว่าอ่อนตัวเป็นโอกาสของการซื้อครับผม
อืม ครับณขณะนี้ก็คือว่าการที่เส้นเด็กขึ้นไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้นี่ หนึ่งพันหกร้อยจุดนี่ถือว่าเป็นนะครับเอ่อขึ้นไปยืนได้แบบแข็งแกร่งแล้วหรือยังคุณสุเชษฐ์
ครับ ความแข็งแรง ว่ายังฮะในแง่ของการทดสอบเนี่ยยังคงจะต้องถือว่าตัว volume คือถ้าระดับ volume ตั้งแต่
ครับ อืม ครับ
ห้าหมื่น up ขึ้นเนี่ยโอเคแต่ถ้ายังต่ำมาเล่นระดับ
ครับ อืม
สี่หมื่น ก็ถือว่าดีนะครับแต่
ครับ ครับ
ยังไม่ถือว่าจะเป็นแรงผลักดันที่สามารถทำให้ทะลุผ่าน หนึ่งหกห้าศูนย์ได้ครับผม
นะครับ อ้าวนะครับยังไงคงได้ติดตามวันนี้ขอบคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณณรงค์ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับเอาละครับช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
เอาละครับช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบราคาน้ำมันกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับก็เมื่อคืนนี้นะครับตลาดน้ำมันนะครับที่นิวยอร์กก็มีการปิดทำการนะครับแต่ว่าเราได้มีการตรวจสอบนะครับราคาซื้อขายทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับในช่วงเก้านาฬิกาที่ผ่านมาก็ทั้งเวสต์เท็กซัสนะครับแล้วก็เบรนท์ทะเลเหนือของอังกฤษนะครับยังคงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดย เอ่อ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับเก้านาฬิกาบวกไปได้ สิบสอง เซนต์นะครับเบรนท์ทะเลเหนือของอังกฤษบวกไปอยู่ สามสิบ เซนต์นะครับแล้วก็เบรนท์ณขณะนี้ยืนอยู่เหนือ หกสิบ เหรียญนะครับมา สองสาม วันแล้วนะครับปัจจัยหลักๆนั่นก็คือนะครับการที่ปริมาณนะครับด้วยจำนวนแท่นขุดเจาะนะครับของสหรัฐนี่มีการปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็บรรดาบรรดาบริษัทผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ณขณะนี้ก็ประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าจะไม่มีการลงทุนเพิ่มเติมเกี่ยวกับนะครับแล้วก็ประกอบกับเรื่องของสต็อกน้ำมันของสหรัฐอเมริกานะครับที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงเกินคาดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้ก็ล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันมีการปรับตัวลดลงนะครับส่วนเรื่องของค่าเงินบาทนะครับไปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับเงินบาทนะครับเช้าวันนี้นะครับก็อยู่ที่ สามสิบสองบาทห้าสิบเก้าถึงสามสิบสองบาทหกสิบ นะครับอันนี้ก็นะครับก็ทรงตัวนะครับส่วนเยนนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสามเจ็ด นะครับยูโรนะครับก็ลดลงนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสามสามหก นะครับแล้วครับจากเรื่องของค่าเงินบาทนะครับเราจะไปดูราคาทองคำราคาทองคำก็เช่นกันนะครับเมื่อคืนนี้ โคเม็กซ์ นะครับปิดตลาดนะครับแต่ว่าตรวจสอบการซื้อขายทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเก้านาฬิกาที่ผ่านมาบวกไปสี่เหรียญกับหกสิบเซนต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญนะครับส่วนภาพรวมนะครับในตลาดทองคำตลาดโลกในขณะนี้ครับบอกว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบห้า เหรียญนะครับหรือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ จากราคาปิดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับหลายคนถามว่าตรุษจีนนี่มีประเด็นไหมกับราคาทองคำนะครับเขาก็บอกว่าแม้ว่าจะสามารถสร้างนะครับจิตวิทยาในเชิงบวกได้บ้างแต่ว่าก็คงจะไม่มีนัยสำคัญนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่า ปกติแล้วเนี่ยตลาดมักจะซื้อทองคำในช่วงก่อนตรุษจีนนะครับแล้วก็ราคาบ้านเราเมื่อวานนี้นะครับมีการปรับนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการปรับราคาเป็นหนึ่งครั้งนะครับก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเก้า หนึ่งหมื่นเก้าพันกับห้าสิบ บาทนะครับเช้าวันนี้ก็ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับคงเดิมนะครับ หนึ่งพันกับห้าสิบ บาทนะครับเอาละครับทั้งหมดคือเรื่องราวนะครับนี่เป็นราคาทองวันที่ สิบหก นะครับทั้งหมดคือเรื่องราวส่วนยามเช้านะครับก็หมดเวลาแล้วนะครับวันพรุ่งนี้เก้านาฬิกาโดยประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณเราจะกลับมาพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ